ลิเวอร์พูลสเปอร์จับตาฟานเฮเก้แนวรับไบรตันอย่างใกล้ชิด สล็อตหงุดหงิดใจระบายสาเหตุลิเวอร์พูลได้แค่เจ้าลีดส์ สู้ค่าเหนือไหวหรือไม่โรม่าเล็งดิวช็อกฝันดึงซาร่ากลับกรุงโรม ลิเวอร์พูลลีดหลังห้าเอาอยู่หนึ่งร้อย clean sheet ห้าข้อหงบ่ท่าเจ้ายุงทองจืดชืด
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว ลิเวอร์พูลและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังจับตาดูฟอร์มของยานพอลเฟิร์สเฮเกนเซนเตอร์แบ็กของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนอย่างใกล้ชิดหลังจากที่นักเตะทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอในเกมพรีเมียร์ลีกโดยแมวมองของทั้งสองสโมสรได้เดินทางไปติดตามผลงานของกองหลังชาวดัชรายนี้หลายครั้งก่อนการเคลื่อนไหวที่อาจจะเกิดขึ้นอนาคตอันใกล้นี้โดยฟังเฮเคนโดดเด่นด้วยความแข็งแกร่งทางด้านของร่างกายการอ่านเกมที่ดีและก็ความสามารถในการเล่นบอลจากแนวหลังซึ่งเข้ากับสไตล์การเล่นของทั้งลิเวอร์พูลและก็สเปอร์ที่เน้นการครองบอลและก็การขึ้นเกมจากแดนหลังนอกจากนี้เขายังมีความนิ่งในการดวลตัวต่อตัวและมีวินัยในเกมรับทำให้ได้รับความไว้วางใจจากทีมงานไบรตันอย่างต่อเนื่องสำหรับลิเวอร์พูลการมองหาเซนเตอร์แบ็กเพิ่มเติมถือว่าเป็นการวางแผนระยะยาวเพื่อจะเพิ่มทางเลือกแนวรับและก็รับมือกับโปรแกรมการแข่งขันที่หนักหน่วงขณะที่ท็อตแนมเองก็กำลังมองหากองหลังที่มีความสม่ำเสมอ และเข้ากับระบบของทีมเพื่อที่จะยกระดับเกมรับให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามไบรตันเป็นสโมสรที่ขึ้นชื่อเรื่องการเจรจาต่อรองที่แข็งแกร่งและไม่มีความจำเป็นจะต้องปล่อยนักเตะออกจากทางทีมได้ง่ายๆหากว่าไม่ได้ข้อเสนอที่เหมาะสมทำให้หากว่ามีการยื่นข้อเสนอจริงคาดกันว่าจะเป็นดีลที่ต้องใช้ทั้งเวลาและก็มูลค่าที่สูงพอสมควร อาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมของแดนลิเวอร์พูลระบุว่าทีมเจาะเกมรับแน่นอันแน่นหนาของคู่แข่งในครั้งนี้ไม่ได้แถมเจอจังหวะชวดได้จุดโทษทำให้สุดท้ายแล้วทำได้เพียงเปิดสนามแอนฟิลด์เสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดไปหนึ่ง ศูนย์ต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยสล็อตได้กล่าวบอกว่าคุณอาจจะเริ่มต้นปีด้วยชัยชนะแต่มันยากผมคิดว่ามีหลายครั้งที่เราไม่สามารถจะเจาะแนวรับที่แน่นหนาของพวกเขาได้และพอเราทำได้เราก็มีผู้เล่นที่อยู่หน้าประตูไม่เพียงพอบางครั้งเราก็โชคร้ายถ้าคุณดูฟุตบอลคุณก็จะเห็นสองวิธีในการเจาะคู่แข่งที่ตั้งรับลึกคุณต้องใช้ความเร็วในการเจาะเข้าไปหรือคุณต้องใช้ลูกตั้งเตะเรานั้นเกือบได้ประตูจากลูกตั้งเตะที่ฟาน ไดจ์มงข้ามคานและเกือบได้ประตูหลายครั้งจากจังหวะดวลตัวต่อตัวกับเจเรมี่ฟิมปงในจังหวะดวลตัวต่อตัวด้วยเมื่อถูกถามว่าทีมของเขาควรได้จุดโทษจากจังหวะที่โอโกเอกิติเก้ ดูเหมือนว่าจะถูกทำฟาวล์ในครึ่งแรกหรือไม่ สล็อตตอบว่าผมคิดว่าไม่นะ เพราะเขาไม่ได้ล้มลง เมื่อเขาล้มลงแล้วนั่นอาจจะเป็นจุดโทษ แต่ผมเข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ล้มลง เพราะในฤดูกาลนี้มีหลายครั้งที่เรานั้นโดนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษ สิบแปด หลา แต่เราเองนั้นไม่ได้จุดโทษ บางทีผลจากเรื่องนั้นผู้เล่นของเราอาจจะคิดว่าใช่แล้ว งั้นเรามาพยายามที่จะฝืนเล่นต่อกันเถอะนะ เพราะฤดูกาลนี้เราเองก็พลาดได้จุดโทษไปหลายครั้ง เช่นเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ด จังหวะที่โคดี้กักโปทำฟาวล์แต่ผู้ตัดสินบอกให้เล่นต่อ และยิ่งเมื่อคุณไม่ได้สัมผัสที่ต้องการหรือผลลัพธ์ที่ต้องการ มันก็ทำให้ผมนั้นรู้สึกหงุดหงิดใจมากยิ่งขึ้น มันไม่ใช่เหตุผลที่เราไม่ชนะ ขอให้เข้าใจชัดเจน แต่มันก็เป็นเหตุผลที่บางครั้ง ผมนั้นรู้สึกหงุดหงิดใจเล็กน้อยที่ข้างสนามในขณะนี้ ทั้งนี้จากผลเสมอดังกล่าวทำให้ลิเวอร์พูลมีทั้งหมดสิ้น สามสิบสาม แต้ม เท่าเดิมรั้งอันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนในครั้งนี้กันต่อไป ราลีพับริก้าสื่อดังของอิตาลีรายงานข่าวบอกว่า ไอ เอส โรม่ากำลังจับตาความเป็นไปได้ของดีลสุดเซอร์ไพรส์ด้วยการพยายามที่จะดึง Mohamed Salah ปีกซูเปอร์สตาร์ทีมชาติอียิปต์กลับมาค้าแข้งในถิ่นสตาดิโอนโอลิมปิโกกันอีกครั้งท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวกับลิเวอร์พูลนะโดยการรายงานข่าวระบุว่าความสัมพันธ์ระหว่างซาลาห์กับลิเวอร์พูลนั้นเริ่มตึงเครียดมากขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแม้เจ้าตัวเพื่อพึ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ยาวถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เมื่อฤดูกาลก่อนก็ตามที โดยที่ปัจจัยสำคัญมาจากความที่ไม่ลงรอยกับเฮดโค้ชคนใหม่อย่างอาร์เน่ สล็อตหลังจากที่มีทั้งการถูกดรอปจากเกมสำคัญและก็คำให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อที่ยิ่งซ้ำเติมบรรยากาศภายในทีมขณะเดียวกันมีการอ้างอีกนะว่าหงแดงไม่ได้ปิดโอกาสสำหรับการปล่อยซาลาห์ออกจากทางทีมตลาดซื้อขายช่วงเดือนมกราคมนี้รูปแบบสัญญายืมตัวระยะสั้นอย่างไรก็ตามอุปสรรคใหญ่ของก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายเนื่องจากว่าดาวเตะวัยสามสิบสองปีรายนี้รับค่าเหนื่อยสูงถึงประมาณราว ยี่สิบสี่ ล้านยูโรต่อปีก่อนจะหักภาษีซึ่งก็หมายความว่าแม้ว่าจะเป็นการยืมตัวเพียงแค่ หก เดือนโรม่าอาจจะต้องรับภาระสูงถึง เกือบ สิบสอง ล้านยูโรต่อให้ซาร่ายอมลดค่าเหนื่อยลงไปก็ตามทีโดยเหตุนี้แนวความคิดในการดึงซาร่ากลับสู่กรุงโรมนั้นจึงถูกมองว่าเป็นเพียงแค่ความฝันมากกว่าที่จะเป็นดีลที่ใกล้จะเกิดขึ้นจริงโดยเฉพาะเมื่อกุนซืออย่างจานพีเอโร กราสเปรินียังคงไม่ได้รับสัญญาณชัดเจนว่าจะได้รับงบเสริมทัพระดับซูเปอร์สตาร์หรือไม่ส่งผลให้บอร์ดบริหารโรม่าเริ่มหันไปโฟกัสเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้มากกว่าหนึ่งในนั้นก็คือจานโคโมรัสสปาโดรีแนวรุกทีมชาติอิตาลีซึ่งมีการรายงานว่าการเจรจากับแอตเลติโกมาดริดนั้นคืบหน้าไปมากแล้วโดยเป็นดีลมูลค่าประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรรูปแบบยืมตัวพร้อมกับเงื่อนไขบังคับซื้อหากโรม่าคว้าตั๋วแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จด้านฝั่งลิเวอร์พูลเองก็เตรียมจะรอหารืออนาคตของซาร่ากันอีกครั้งหลังเจ้าตัวเสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น ไม่แพ้แต่ว่าเศร้าจริงๆ เมื่อทางด้านของลิเวอร์พูลประเดิมปี สองพันยี่สิบหก เรียกว่าอย่างไม่สู้ดีเมื่อได้ลงเล่นในบ้านแต่ว่าทำได้เพียงแค่เสมอกับลีดแบบไร้สกอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามแอนฟิลด์วันที่ หนึ่ง มกราคม แม้ว่าทีมของอาร์เน่ สล็อตจะสานต่อผลงานแบบไร้พ่าย เป็นเกมที่ แปด ติดต่อกันในทุกรายการ แต่การแบ่งแต้มให้กับยุงทองไม่ใช่สิ่งที่แชมป์เมืองผู้ดีรายนี้ปรารถนาอย่างแน่นอนนะ และนี่ก็เป็นประเด็นไฮไลท์นะฮะของศึกสัตว์ปีกในวันขึ้นปีใหม่ เริ่มกันที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน โซบ็อกสไลด์คืนทัพสลับโผสองฟูลแบ็ก ลิเวอร์พูลต้อนรับการกลับมาของโดมินิค โซบ็อกสไลด์หลังจากที่พ้นโทษแบนหนึ่งนัด โดยที่สตาร์ทีมชาติฮังการีเคียเฟเดริโก เคียซ่าตัวรุกอิตาเลียนกลับไปนั่งข้างสนาม โดยส่วนอีกสองตำแหน่งที่มีการ rotation ก็คือสองฟูลแบ็กไม่ว่าจะเป็นทั้งคอนเนอร์แบชเชอรี่และก็แอนดี้โรเบอร์สันได้ออกสตาร์ทก่อนหน้ามิลอสเคอร์เคช ขณะที่เจเรมี่ฟิมปงขยับไปสวมบทปีกขวาสวนให้อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์หลุดไปนั่งซุ้มสำหรับฟลอเรียนเวียตเองดาวเตะทีมชาติเยอรมนีซึ่งก็ยิงประตูแรกให้กับทางทีมได้แล้ว แต่วันก่อนไม่ปรากฏตัวลงซ้อมกับสนามกับพรรคพวกยังมีชื่อลงบู๊ในครั้งนี้ตามปกติ ต่อมาก็จะเป็นข้อที่สอง เฟอร์เคจับคาเวิร์สรูวินสำรองนะ แดเนียลเฟอร์เคผู้จัดการทีมลีดยูไนเต็ดได้สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการจับโดมินิคโซคาเวิร์สรูวินกองหน้าที่กำลังฟอร์มฮอตนั่งข้างสนามในเกมที่บุกมาปะทะกับทางด้านของแชมป์พรีเมียร์ลีกรวมแล้วยุงทองปรับทัพสี่ลายหลังจากที่บุกไปเสมอกับซันเดอร์แลนด์หนึ่งต่อหนึ่งโดยเลือกใช้งานลูคัสเอ็นเปชาก่อนหน้าโดอาอา โอคาฟอร์ที่โดน drop ไปขณะที่อิเรียกรูเยฟได้กลับมายึดตำแหน่งแดนกลางเหมือนเดิมนอกจากนี้เจมส์จัสตินก็ได้ออกสตาร์ทเป็นนัดที่สองของซีซั่นแทนที่จาดอนโบเกิลตลอดจนเซบาสเตียนเบอร์นัวได้ประเดิมสนามให้กับทีมเยือนทดแทนโจโบรดอนที่บาดเจ็บ ต่อมาข้อที่สามหลังห้าต้านไม่ไหวซะแล้วนอกจากจะ drop คาเวิร์ตลูวินไปนั่งเป็นตัวสำรองแล้วฟาเคอร์ยังคงวางหมากขันเกมรับอย่างหนาแน่นในการพาทีมบุกเยือนสังเวียนแข้งแอนฟิลด์ภายใต้ระบบหลังห้าคือ ห้า สี่ หนึ่ง เพื่อจะพยายามปิดกั้นโอกาสไม่ให้ลิเวอร์พูลสอยตาข่ายอย่างไรก็ตามทีมเจ้าบ้านไม่ยี่ราและก็เน้นขึ้นเกมทางด้านขวาเป็นหลักโดยที่อาศัยความจัดจ้านของเฟรมปงเป็นใบเบิกทางซึ่งสตาร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้สร้างความปั่นป่วนให้กับเกมรับของอาคันตุกะได้ไม่เลวแม้สุดท้ายแล้วจะไม่อาจจะช่วยให้ทีมมีสกอร์ก็ตามทีจากการเล่นเกมรับที่มีวินัยของทีมยุงทองทำให้เกมในครึ่งแรกนั้นจบลงด้วยผลเสมอศูนย์ต่อศูนย์ซึ่งแน่นอนว่าเป็นผลลัพธ์ที่ทีมน้องใหม่ตั้งเป้าเอาไว้อยู่แล้วและพวกเขาก็ทำงานได้อย่างลุล่วงแล้วขณะที่เรดแม็กชีนยังคงไร้ประตูในเกมครึ่งแรกอีกตามเคย ต่อมาข้อที่สี่ยุงทอง นับหนึ่งนัดเยือนนะ กลับสู่ครึ่งหลังยังคงเป็นม้วนเดิมเนื่องจากว่าลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายบุกขณะที่ลีดส์เป็นฝ่ายตั้งรับและก็แม้สกอร์จะพยายามเปลี่ยนตัวรุกเป็นตัวลงไปเล่นเสริมมิติเกมในครึ่งหลังหลายรายแต่สุดท้ายก็เจาะไข่แดงยูงทองไม่สำเร็จด้วยเหตุนี้ทีมจากแอลแลนด์โรดจึงประสบความสำเร็จเก็บคลีนชีทนัดเยือนแมตช์แรกในซีซั่นนี้ด้วยการบุกไปเจ้ากับทีมแชมป์เก่าแบบไร้สกอร์ถึงแอนฟิลด์ซึ่งก็เป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเขาในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ